บลูสโคปแซก ที่เธอเปล่งเสียงอ่ะมันผิด ไม่ใช่บลูสโคปแซ็กต้องบลูสโคปแซ็ก จะบอกอะไรให้นะหลังคาเมทัลชีทอ่ะมันก็อะไรก็ได้เหมือนกันหมดนั่นแหละ เก่งจริงอ่ะไหนลองทำให้ดูหน่อยดิ <coughs> บลูสโคปแซ็ก
BlueScope Zacs หลังคาเมทัลชีทคุณภาพหนึ่งเดียวที่ได้รับมอก.และมีประสบการณ์เรื่องหลังคาจากออสเตรเลียมากกว่า 100 ปี
โห โตขึ้นเรามาแต่งงานไหม
ในที่สุด บ้านหลังแรกของพวกเรา
ช้าก่อนครับ คือผมแนะนำเลย หลังคาเมทัลชีทมันเหมือนกันหมด ดูหลังนู้นนะ ผมติดกับมือ สภาพนี้ยังสวยยังไง รักกันนานนะครับ บูสโคปแซ็ก
บอกแล้วครับว่าไม่เหมือน เพราะ BlueScope Zacs ทนกว่า แกร่งกว่า สีไม่ซีดจาง มีมาตรฐานที่กล้ารับประกัน
ขอบคุณนะ ที่วันนั้นน่ะ สอนให้เรารู้จักกับคำว่า
คำว่ารักกันเหรอ
ไม่ใช่ คำว่า BlueScope Zacs ต่างหาก
Very good.
อะไรที่ใช่เนี่ย มันก็ใช่ตั้งแต่แรกแล้วฮะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ หลังคาเมทัลชีทไม่ใช่อะไรก็ได้ เลือก BlueScope Zacs ตั้งแต่แรกเพื่อปกป้องครอบครัว ตลอดไป
BlueScope Zacs
ปกป้องความสุขยาวนาน ปกป้องบ้าน ยืนยัน BlueScope Zacs
นี่ อิซาเบลล่า ทำไมเด็กหน้าตาลูกคุณหนูอย่างเธอ ถึงออกมาพเนจรอยู่คนเดียวอ่ะ
โถเจ้าตูบ เธอเชื่อไหมล่ะ เรื่องราวมันเกี่ยวกับหลังคาเหล็กเนี่ยแหละจ้ะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง ก่อนนั้นฉันเคยมีบ้านอยู่ สิ่งต่างๆล้วนดูสดใส
เอาหลังคาเหล็กยี่ห้ออะไรดีครับ
อะไรก็ได้ครับ
ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่า คำว่าอะไรก็ได้นั้น มัน คือคำต้องห้าม บ้านที่แสนอบอุ่นกลับกลายเป็นรุ่มร้อนเพราะหลังคาเหล็กยี่ห้ออะไรก็ได้บ้านนั่น และความร้อนก็ได้ทำให้มีปัญหาพ่อกับแม่เริ่มใจร้อนและทะเลาะกัน3 วัน 3 คืน
อิซาเบลล่าใจเย็นๆ
จนวันหนึ่งพายุใหญ่ก็พัดเข้ามาน้ำก็รั่วซึมไหลลงมาพร้อมกับหยดน้ำตาของฉัน ฉันเลยตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เหลือเพียงหลังคาที่ซีเสียวฉันเดียวกับฉัน หลังคาซีดๆกับดวงใจที่ซีดเซียวของฉัน มันช่างหม่นเศร้าซะเหลือเกิน
อิซาเบลล่า ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว
นั่นแหละจ้ะ ฉันเลยมาเฝ้ารอข้างๆร้านนี้ทุกวัน หวังว่าพวกท่านจะคิดได้ แล้วมาเลือกเปลี่ยนหลังคาเหล็กที่ร้านนี้
แม่จ๋าเราจะไม่มีคำว่าอะไรก็ได้แล้วนะ
ไอ้ยะ ฉันว่าฉันได้ยินเสียง
ขอหลังคาเหล็กที่ดีที่สุดครับ
หลังคาเหล็กบลูสโคปแซ็กซี่ครับ
พ่อ แม่
อิซาเบลล่า
บ้านของเราจะเปลี่ยนมาใช้ หลังคาเหล็กบลูสโคปแซ็ก
แล้วนะลูก
Very good ค่ะ
ซึ้งเด้อ
และในที่สุดอิซาเบลล่าก็ได้กลับบ้าน นั่นแหละครับ หลังคาเหล็กไม่ใช่อะไรก็ได้ หลังคาเหล็กต้อง BlueScope Zacs เท่านั้น ผลิตด้วยเทคโนโลยีออสเตรเลีย ช่วยสะท้อนความร้อน และยังทนกว่า แกร่งกว่า สีไม่ซีดจาง มาตรฐานที่กล้ารับประกัน
หลังคาเหล็กบ้านเรานี่มันช่าง
ช่างวูริเกต
Very good
หลังคาเหล็กไม่ใช่อะไรก็ได้ ต้อง BlueScope Zacs very good
จบแล้ว
หลังคาดีชีวิตดี เลือกให้ดี เลือก BlueScope Zacs
คุณมีเกณฑ์เสียเงินก้อน
นั่นไง ว่าละค่าไฟมันแพงเพราะดวง
เพราะหลังคา ค่าไฟขึ้นเพราะบ้านร้อน บ้านร้อนเพราะใช้หลังคาเมทัลชีททั่วไป ประหยัดกว่าด้วยเมทัลชีทบู
นั่นไง ก็เมทัลชีทเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน ฟังก่อนเมทัลชีทบลูสโคปแซกคูสะท้อนความร้อนได้ดีกว่า บ้านเย็นกว่า ประหยัดกว่าเย็นบลูสโคปแซกคู
เย็นกว่า
พี่ซิโก้ใช่หลังคาอะไรอะ
BlueScope Zacs
อะไรนะ
BlueScope Zacs
BlueScope Zacs
ดูปาก BlueScope Zacs BlueScope Zacs ใช่ไหมคะ
ใช่
มันดียังไงอะคะพี่
ไม่ใช่แค่ดีแต่ very good เพราะทนแกร่งในบ้านก็คูลเย็นสบาย ต้องมาเลือกเองแล้วเล็งให้ดี สัญลักษณ์นี้มั่นใจของแท้แน่นอน หลังคาเหล็ก BlueScope Zacs
BlueScope Zacs
โทษนะคะ พอดีกำลังจะสร้างบ้านหลังแรก ช่วยแนะนำหลังคาเมทัลชีทให้หน่อยได้ไหมคะ
มา เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ ตามมาครับ อ๋อ หลังคาทรงนี้ โครงหลังคาแบบนี้ ใช้เมทัลชีทบลูสโคปแซกความหนา 0.35 เหมาะกำลังดี ใช้งานกันได้ยาวๆ มันก็เหมือนชีวิตคู่เลยลูก ต้องกำลังดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป จะได้อยู่ดูแลกันไปนานๆ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ช่วยได้
ฝากดูแลลูกสาวผมด้วย ตอนเนี้ยคุณก็เหมือนลูกของผมอีกคนหนึ่งแล้ว มีปัญหาอะไร ปรึกษาผมได้เสมอ
ใช่แล้วครับ เพราะที่ศูนย์ Metal Sheet Blue Scope นอกจากเชี่ยวชาญเรื่องหลังคาเหล็กแล้ว ที่พนักงานของเราอินกับลูกค้าขนาดนี้ก็เพราะ
นั่นเป็นลูกสาวกับลูกเขยเฮียสินะครับ
เปล่า ลูกค้าเฉยๆอะ
เพราะเราอยากดูแลคุณเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ที่ศูนย์ Metal Sheet Blue Scope ทั่วประเทศ
ขอโทษนะครับ มีหลังคาเมทัลชีทของ BlueScope Zacs หนา 0.35 สีน้ำเงินเข้ม Nuvo Blue ไหมครับ
ทำไมจะไม่มีล่ะ น้องรัก มา เดี๋ยวพี่พาไปดู นี่แหละสี Nuvo Blue ที่นายถามถึง
ของแท้ปะเนี่ย
100%
แน่นะ
รู้อะไรไหม คนที่เป็นพี่ไม่มีวันที่จะโกหกน้องชายตัวเองได้หรอก ดูที่ตาสัญลักษณ์นี่สิ มันยืนยันว่าเป็นของแท้ ก็เหมือนกับสายสัมพันธ์ของเรานั่นแหละ
ที่เราจริงใจขนาดนี้ เพราะอยากให้รู้ว่าศูนย์ Metal Sheet Blue Scope นอกจากมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้ทั้งหมดแล้ว ที่พนักงานของเราอินกับลูกค้าขนาดนี้ก็เพราะ
เขาเป็นน้องชายฝาแฝดเธอสินะ
เปล่าครับ เขาเป็นแค่ลูกค้าแค่หน้าคล้ายกันเฉยๆ
เพราะเราอยากดูแลคุณเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ที่ศูนย์ Metal Sheet Blue Scope ทั่วประเทศ
นี่ เห็นคนแถวนี้เขาบอกว่า BlueScope Zacs อะเยอะเหรอ
เยอะครับ
เฮ้ย จัด แน่
ไม่จบไม่จบ ไม่จบใช่ปะ
ไม่จบครับ
อุ้ย
เอาเลยครับพี่
เราเป็นคนไทยด้วยกันนะลูกนะปล่อยป้าไปเถอะลูกป้ามอก
ไม่ได้จบแค่มอกนะครับ
เพราะ Metal Sheet Blue Scope Sax ไม่ได้จบแค่มาตรฐานมอก แต่ยังเหนือกว่าใคร ด้วยการผลิตตามมาตรฐานจากออสเตรเลีย อเมริกา และญี่ปุ่น เพื่อให้ลูกค้าได้หลังคา Metal Sheet ที่ตรงสเปคทั้งแผ่น
คุณภาพเป๊ะ
สเปคระดับโลก ดีนะ
เมทัลชีท BlueScope Zacs ใช่ไหมครับเจ๊
คุณภาพเป๊ะสเปคระดับโลก
เมทัลชีทต้อง BlueScope Zacs
คุณสมบัติที่ดีของแผ่นเมทัลชีตคือความแข็งแรงทนทานสามารถรับน้ำหนักได้ดีเพราะในทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนหลังคาความปลอดภัยต้องมาก่อนด้วยเหตุนี้ต้องมีการทดสอบการรับน้ำหนักของแผ่นเมทัลชีตเพื่อพิสูจน์ความแข็งแรงและการแอ่นตัวโดยการทดสอบจะเปรียบเทียบระหว่างแผ่นเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool และแผ่นเมทัลชีตทั่วไปในท้องตลาดที่ได้รับมอก.ซึ่งมีความหนาและรูปลอนเดียวกันด้วยเครื่องทดสอบแรงกดกระทำซึ่งการทดสอบนี้มีผู้เชี่ยวชาญเข้าร่วมการทดสอบด้วย
วันนี้เรามาทำการทดสอบกำลังการรับแรงของแผ่นหลังคาเมทัลชีตนะครับโดยใช้เครื่อง Universal Testing Machine แล้วก็เราก็จะวัดว่าหลังจากที่เราใส่โหลดไปเรื่อยๆเนี่ยแผ่นหลังคามีการโก่งตัวเท่าไหร่โดยที่เราจะวัดการโก่งตัวที่ด้านใต้ของแผ่นหลังคา
ในขั้นตอนที่ 1 แผ่นเมทัลชีตทั้ง 2 ยี่ห้อจะถูกกดด้วยแรง 1,340 นิวตันตามมาตรฐานของมอก.เพื่อทดสอบความแอ่นตัวของแผ่นเมทัลชีตโดยแผ่นเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool มีความแอ่นตัวอยู่ที่ 10.47 มิลลิเมตรและแผ่นเมทัลชีตยี่ห้อทั่วไป 10.81 มิลลิเมตรซึ่งพบว่าแผ่นเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool มีความแอ่นตัวที่น้อยกว่าในขั้นตอนที่ 2 เครื่องจะเพิ่มแรงกดมากขึ้นเรื่อยๆจากแรงกด 1,340 นิวตันจนกระทั่งแผ่นเมทัลชีตเสียรูปผลการทดสอบพบว่า BlueScope Zacs Cool สามารถทนแรงกดได้มากกว่าแผ่นเมทัลชีตยี่ห้อทั่วไปในท้องตลาดโดยสามารถรับแรงกดได้ถึง 1,175 นิวตัน ซึ่งเมื่อคำนวณตามมอก.แล้วพบว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 260 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรหรือเทียบเท่ากับคน 3 คนพร้อมอุปกรณ์ในการทำงานบนหลังคาสรุปผลการทดลองแผ่นเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าแผ่นเมทัลชีตยี่ห้อทั่วไปที่ได้รับมอก.แม้ว่าแผ่นเมทัลชีตยี่ห้อไหนๆจะดูเหมือนกันแต่คุณภาพกลับไม่เหมือนกันเลือกแผ่นเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool ดีกว่าเพราะมีความแข็งแรงทนทานและปลอดภัยต่อผู้ใช้แน่นอน
คุณมีเกณฑ์เสียเงินก้อน
นั่นไง ว่าละค่าไฟมันแพงเพราะดวง
เพราะหลังคา ค่าไฟขึ้นเพราะบ้านร้อนบ้านร้อนเพราะใช้หลังคาเมทัลชีตทั่วไปประหยัดกว่าด้วยเมทัลชีตบู
นั่นไงก็เมทัลชีตเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือนฟังก่อนเมทัลชีต BlueScope Zacs Cool สะท้อนความร้อนได้ดีกว่า บ้านเย็นกว่าประหยัดกว่าเย็น BlueScope Zacs Cool
เย็นกว่า